เออมันก็ใส่ได้แล้วมันก็ดูดีดูแบบมันดูน่าเชื่อถือแล้วมันดูเป็นแบบความครีเอทีฟมีลูกเล่นนิดๆแล้วมันเหมือน connect กับผู้คนได้มากขึ้นเนาะก็แบบปีที่แล้วคือเรามาแบบเราอยากได้ภาพลักษณ์ของพิธีกรจากที่แบบเด็กน้อยเนาะมาปรับแต่ปีนี้เราอยากเน้นในฝั่งของการสื่อสารการแบบพูดหน้ากล้องทำยังไงให้คนแบบเฮ้ยกล้าออกมากล้าทำอะไรบางอย่าง
ถ้าเกิดว่าอยากจะแบบ casual casual เลยคือน็อตใส่เป็นเสื้อเชิ้ตได้
ซึ่งครั้งนี้ที่พิธีมา consult กับพิธีไปที่บอก
พี่จะไม่ให้ดู formal หนักไปมากกว่านี้ ให้เราใช้ผ้า
ลองใส่สีน้ำตาลฮะใส่สีน้ำตาลเหรอพี่ดีแบบจริงเหรอพี่ผมไม่เคยใส่ตู้ผมคือไม่มีสีนั้นเลย
แต่พอมาสีเหลือง
อืม
ติดเหลืองนิดนึง แต่ว่าอันนี้เป็นเหลืองเย็น
มาที่ร้านเนี้ยคือ private มากๆมาตัดผมซึ่งการตัดผมอะช่างนี่คือแบบ เข้าใจเลยว่าทำไมแบบพี่ทีเลือกมาแล้วเป็นการดีไซน์แบบมีความประณีตทั้งการตัดคือน้องบอกเลยว่า มันดีมากเฉพาะพี่ทีเลยนะบอกว่าอยากแนะนำเลยครับถ้าวันนี้อยากมาเปลี่ยนลุคไม่ใช่เปลี่ยนแค่ภายนอกแต่เปลี่ยนภายในเน้นให้ connect ผู้คนด้วยต้องพี่ทีเลยครับหนึ่งวันน้องว่าคุ้มค่าสุดๆครับ